เป็นไงน้อง
ไม่ไม่มีดีพูดแล้ว
ครบยกนี่เราคิดไง เรามั่นใจไหม
โอ้ผมผมมั่นใจเนี่ยหมดยกสี่แล้วครับ
อืม
เตะขวาเข้าที่โครงอย่างเดียวเลยอ่ะ
แล้วเขาจับเชือก
เขาก็มีแต่จับเชือกตีไม่คอไม่มีจับอ่ะ
เขา เขาสองไฟเลยครับ
จับแต่เชือกตีอยู่นั่นน่ะ
ท้อครับ เจอเจอแบบนี้ท้อเลยครับ
ก็บอกให้คะแนนตามอาวุธกรรมการถูก
ท้อเลยไม่ต่อยแล้วตัวนี้
ไม่ต่อแล้วใช่ไหมครับ
หลายเยอะแยะแล้ว
ตัวนี้ไม่ตัวนี้ไม่ต่อย
ก็ฉีกใหม่อะไรใหม่
โอ้
อ่ะพอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้ฟอร์มตัวเองพอใจไหม
ก็ ก็พอใจครับเขาโอ้ยเขาเกี่ยวแต่เชือกยกสี่เกี่ยวเชือกยกห้าเกี่ยวเชือกครับ
อ่ะเทียบกับไฟต์ที่แล้วเป็นไงครับน้อง
ไฟไฟนี้ดีไฟนี้ดีกว่าเยอะครับ
อืมอืมชกง่ายกว่าเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ เดินเข้ามาให้ให้เตะเลยครับ
อืมอืมอืม
ไม่หมดด้วยครับ
ไม่หมดด้วย
ครับ แต่แต่เขาจับเชือกครับ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าอีกทีหนึ่งก็ไม่ต่อยแล้ว <laughs> สองไฟล์แล้วครับ เจ็บ
เจ็บใช่ไหมไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เอาแล้วครับ
อ่ะ
ครับเป็นเจ็บใจครับไม่ได้เจ็บเลยครับ
มีอาชีพไหมวันนี้ก่อนชก บนเวทีมีไหม
ลุงลุงนัทน่าจะหาให้ครับ
อืม
แต่ก็อดแล้วครับ
อ่ะมีอะไร
ต่อย ต่อยต่อยแบบนี้ชนะยากครับท้อ
อ่ะ
มวยสิบหนึ่งแม่งไหลข้าม
ไฟ ไฟนี้นี่ขาดขาดกับไฟที่แล้วอีกนะครับ
มันชัดเจนยังไงอะยกห้ามันชัดเจนยังไงอะ
ยังไงนะครับน้อง
ไฟนี้นี่ขาดกับไฟที่แล้วเลยครับ
อืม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 
เพราะไฟต์ที่แล้วก็ดูว่าน่าชนะใช่ไหม
ใช่ครับ เขาจับเชือกยกโอ้ยผม แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ทำนี้เลยครับ แต่ แต่ชนะยากครับต่อยตัวนี้เปลี่ยนเปลี่ยนตัวต่อยดีกว่าครับ
เอาเปลี่ยนตัวต่อยเปลี่ยนไปใครดีครับ
แล้ว
หน้าที่กันได้สนุกกันนะ
ครับพี่
ก็เอานะกรรมการอยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการ
ครับครับ
ก็มันต่อยกันได้เบียดเหลือเกินน่ะสองครั้ง
อ่ามุมมองของพี่พี่ว่าชนะไหมวันนี้
ก็ดูอาวุธว่าของเจ้าพร้อมรบจะดีฝ่านะ
อืมอืมอืม
ตามอาวุธนะ
ครับครับ
น่าจะดีมันดีฝ่าแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะแต่เขาอาจจะได้ลูกแข็งแรงกรรมการมองไปตรงนั้น
อืม
ที่ว่านะ
ครับครับ
ครับผมก็โอเค ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วล่ะ
ครับ
ครับผม
ครับผมโอเคครับ
ครับก็ ฝากแฟนมวยนะครับมวยมันวันศุกร์ครับนะศึกเป็นดีผู้รหัสครับ
ครับผมครับขอบคุณพี่นายครับผม
ครับผมครับครับ
สวัสดีครับพี่วีรพลครับโอ้โหเกมต้นๆอึดอัดมาก
ครับ อืดอาดอืดอาดเราเราเราช้าไปหน่อยหนึ่งครับ
พลิกอีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็พลิกนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ครั้งนี้เป็นไง
ก็อย่างที่บอกอ่ะเด็กมันร่างกายดีมันมันฮึดได้ตลอดไหมครับยกห้าก็ได้ทั้งทั้งยกเลย
ครับครับ อืมอืม ตอนเป็นรอง
แต่แต่สี่ยกนี่ได้เยอะ
ตอนเป็นรองนี่คิดไหมว่าจะพลิกเกมได้
แต่มั่นใจนะ เพราะว่าใช่ใช่ก็ไม่ตกใจก็ถือถือว่าเพราะไอ้นี่มันมันจะค่อยย้ำย้ำย้ำมันจะเล่นฝีมืออะไรเขามันเล่นไม่ได้
มั่นใจเป็นรองก็ยังมั่นใจอยู่ใช่ไหมครับ อืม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  ครับ อืมอืมอืม
แต่เราเราเราได้ลูกร่างกายกับหัวใจครับ
อืมฝั่งทีมงานของพร้อมรบเขาแล้วก็รวมถึงตัวพร้อมรบเองเขาเขามั่นใจว่าเขาชนะ อันนี้พี่พลมองยังไงครับ มุมมองของพี่
ก็ เราส่วนเราเราก็มั่นใจเรานะ เพราะเราก็สามยก
อืมอืมครับ ครับ
สามยกอาจจะสูสีหรืออาจจะเป็นรองกันหน่อยแต่ยกสี่เราได้ทั้งยก
อืมอืม ครับ
แต่ว่ามันอยู่ที่ดุลพินิจกรรมการครับ
อืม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 
เราเรากรรมการตัดสินอะไรมาเราเราเชื่อเชื่อมั่นอยู่แล้ว
วันนี้พอใจผลงานลูกศิษย์มากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่ครับโอ้สองคนเลย
อ่า
อ่ามังกรเพชรแล้วก็
ชัชชัย
ชาติชัยนี่
ชัชชัยนี่สองไฟต์ติดแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้โห แบบนี้นี่เล็งใครไว้ไหมครับ ไฟต์ต่อไปเป้าหมาย
ก็ยังไม่รู้ครับแล้วแล้วแต่ทางผู้กองเขาเขาวางหมากกัน
อืม
เดี๋ยวไปปรึกษาทีมงานทีครับ
อืมอืมอืมนักมวยที่ชัชชัยแพ้มาหลังๆนี่เพียบเลยนะ
ใช่
ฮะ คนเดียวกัน
ที่แพ้ฟ้าประธานมา
อ๋อพระประธานพระเพชรไข่แก้ว
เออ
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับ ตอนตอนนี้เด็ก
นะนะ
ได้ไหม
ก็อย่างที่พี่บอกไงเด็กมันมั่นใจมันเลยกล้าออกกล้าออก
อืม อืมอืมโจเซฟฟ้าประธานนี่ได้หมดเนาะ
ถึงสูสีสูสีเลยกล้าใช่ครับ
ได้หมด
โอเคครับพี่พลมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยครับวันนี้
ก็
อ่าชัชชัยเอาชนะได้แล้วครับพี่
ครับก็ฝากค่ายดาบรันด้วยนะครับ เพราะตอนนี้แต่ละคนออกมาต้องต้องมีคุณภาพครับ ทุกคนก็ไม่ต่อยต่อยแล้วได้ได้ลุ้นทุกคนครับแพ้ชนะไปเรื่องหนึ่ง
อืมนี่ ครับ เห็นว่าน้องไปเอาอาชีพ
ใช่ครับไปเอา
อาชีพเท่าไหร่ครับไฟนี้
เห็นบอกก็ข้าวห้าหมื่นมั้งครับ
ห้าหมื่น
แต่แต่ว่าน่าจะมากกว่านั้น
ขนมกรุบ มากกว่านั้นนะ
ครับ
อ่ะก็ยินดีด้วยครับกับชัยชนะแล้วก็ยินดีกับอาชีพด้วยครับ
ครับ
แบ่งผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ